เมืองแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ความเชื่อ ท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวโมเมนต์ ความสุขความศรัทธา และความเป็นตัวเองครับ ที่นี่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ สวัสดีครับ ผมตนตาครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ สถานที่ที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม วิถีชีวิต แล้วก็ความเชื่อของผู้คนนั่นเองนะครับ ใครเขาบอกกันแล้วครับว่าการท่องเที่ยวจะต้องไปเที่ยวเฉพาะในสถานที่ที่เขาฮิตกันเท่านั้นครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวรับรองว่ามีความสุขอย่างแน่นอนกับทริปอิ่มบุญสุขใจ วัดพระพุทธบาท สถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ครับถ้าพร้อมแล้วก็ผมว่าออกไปท่องเที่ยวกันดีกว่าครับ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่เก่าแก่และอยู่คู่กับที่นี่นะครับ เป็นที่ตั้งของปูชนียสถานที่สำคัญ นั่นก็คือรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งก็มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศนะครับ ต่างเดินทางมากราบไหว้สักการะขอพร เพราะเขามีความเชื่อกันครับว่าถ้ามากราบไหว้สักการะขอพรครบ 7 ครั้งจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วครับ มีประวัติศาสตร์เล่าสืบต่อกันมาว่ารอยพระพุทธบาทถูกค้นพบโดยพรานบุญเมื่อปี 2167 สมัยรัชกาลพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์และเจ้านายพระองค์ต่างๆ ได้เสด็จกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทมาโดยตลอด สมัยก่อนการเดินทางยากลำบากมาก ต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 3 วัน ทั้งทางบกและทางน้ำ จุดต่างๆที่พระมหากษัตริย์และเจ้านายหลายๆพระองค์ได้เสด็จแวะประพาสเกิดเป็นเส้นทางทางประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นหลังอย่างพวกเราต้องหันมาศึกษาตามรอยประวัติศาสตร์ ที่จังหวัดสระบุรีครับเขาก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับจึงได้มีการจัดงานเสวนาการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับไหนๆผมก็มาเที่ยวที่นี่ทั้งทีนะครับผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกิจกรรมกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะคุยกับคนที่นี่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะครับ การเสวนาเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ชาวจังหวัดสระบุรีและผู้ที่สนใจได้เข้าชมเพื่อที่จะเรียนรู้และรับฟังข้อมูลวิชาการทางประวัติศาสตร์หลักฐานที่ปรากฏในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทและบริเวณใกล้เคียงที่เป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมรวมถึงการเสวนาแผนการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ในอำเภอพระพุทธบาทแห่งนี้เพื่อที่จะต่อยอดสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนั่นเองครับ
เยืองอก ยกตัว
แล้วหันมาทูลพระหริรักษ์เชิงขอร้อง
และประเพณีที่คุณเห็นอยู่นี้คือประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ช่วงวันเข้าพรรษาครับมีอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจนั่นก็คือตักบาตรดอกเข้าพรรษานั่นเองครับซึ่งประเพณีนะครับได้รับความนิยมจากผู้คนในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทรวมถึงบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากๆเลยละครับผู้คนที่ต่างเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนารวมถึงนักท่องเที่ยวครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์ครั้งนี้ครับพี่ครับซื้อหน่อยครับ พิธีตักบาตรดอกไม้ได้เริ่มต้นขึ้นจากขบวนแห่พระพุทธรูปอันงดงามตามด้วยขบวนพระภิกษุสงฆ์ที่ออกบิณฑบาตเพื่อรับดอกไม้จากพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระภิกษุสงฆ์จะนำดอกไม้เข้าพรรษาไปสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งเชื่อกันว่าจะส่งผลบุญให้ผู้ที่ทำบุญตักบาตรได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองครับ การได้ร่วมทริปในครั้งนี้ครับทำให้ผมได้เห็นว่าทุกเส้นทางของการเดินทางของการท่องเที่ยวล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ครับรอให้พวกเราออกไปค้นคว้าแล้วก็เรียนรู้บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเก่าของใครหลายๆคนแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ของใครอีกบางคนด้วยละครับอย่าลืมออกไปค้นหาเส้นทางการท่องเที่ยวด้วยตัวของคุณเองไม่แน่นะครับว่าที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีอาจจะมีคำตอบรอทุกคนอยู่ด้วยก็ได้ครับ